สวัสดีค่ะพี่น้องยายเรสิพาต้มปลาเด้อค่ะมื้อนี้ ใส่ตะไคร้ลงไป ต้มปลาดุกพี่น้องปลาดุกนาค่ะ ปลาดุกกำลังออกพี่น้องตอนนี้ ใส่มะขามเปียกพี่น้อง เดือดละบ่โอ้ยเดือดแล้วค่ะพี่น้องเอาปลาลงเลยค่ะบัดนี้ ปลาดุกนาพี่น้อง มันมันเลยค่ะพี่น้องปลาเนี่ย เดือดแล้วค่ะพี่น้องย่าจะใส่ปลาแดกได้บัดนี้ ใส่น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกใส่ชูรสค่ะพี่น้อง ขาดปลาแดกคือชูรส เป็นนางเอกใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ต้มปลาดุกนาพี่น้องใส่ผักกะแยง เกลือนิดนึงค่ะ เดือดแล้วค่ะพี่น้องใส่ผักกะแยงเด้อบัดนี้ ตบท้ายเดี๋ยวผักกะแยงค่ะ กินน้ำยายเด้อบัดนี้ อืมแซ่บพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง ค่ะ พร้อมเสือมากินน้ำยายเรเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มปลาดุกต้มปลาดุกนาพี่น้องใส่ผักกะแยง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ตาแสบบ่ค่ะพี่น้อง เด้อมากินน้ำยายเด้อบัดเทื่อนี่ มันก็ข้าวเหนียวห่อนๆส่วนน้ำห่อนๆพี่น้องหน้าหนาวกำลังหนาวพี่น้อง บ้านยายอากาศกำลังหนาว ลมมาหนาวมา คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ